สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้วันจันทร์ที่ 30 สิงหาคม เวลา 9.30 ถึง 10.30 น. เราจะมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ยังคงเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องของร้อยละและอัตราส่วน โดยคุณครูผู้สอน คุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ ซึ่งหัวข้อต่อไปนะคะ ในเรื่องของร้อยละและอัตราส่วนจะเป็นหัวข้อที่ 4 นะคะ วันนี้จะเรียนกันในเรื่องของอัตราส่วนค่ะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียน เรามาทำความรู้จักกับคำว่าอัตราส่วนก่อนนะคะ การเขียนความสัมพันธ์นะคะ แสดงการเปรียบเทียบปริมาณ 2 ปริมาณ เราเรียกว่าอัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชายต่อจำนวนนักเรียนหญิง ในรูปที่ครูกำหนดให้มานะคะ อัตราส่วนของจำนวนนักเรียนชาย เราต้องหาจำนวนนักเรียนชายก่อนนะคะ นักเรียนจากรูปมีจำนวนนักเรียนชายทั้งหมดกี่คนคะนักเรียน เราก็มานับกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 แสดงว่ามีนักเรียนชายทั้งหมด 7 คนใช่ไหมคะ ต่อนะคะ ต่อจำนวนนักเรียนหญิง ในรูปมีจำนวนนักเรียนหญิงทั้งหมด 1 เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แสดงว่ามีจำนวนนักเรียนหญิง 9 คน ดังนั้นก็จะเขียนได้ว่า 7 ต่อ 9 นั่นก็คือ 7 นี่ก็คือจำนวนนักเรียนชาย ต่อ 9 9 ก็คือจำนวนนักเรียนหญิงนั่นเองค่ะ หรือเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นะคะ แสดงอัตราส่วนดังนี้นะคะ อ่านว่า 7 ต่อ 9 เหมือนกันค่ะนักเรียน นอกจากนี้เรายังสามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้นะคะนักเรียน 7 ต่อ 9 เมื่อเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนก็จะได้เป็นเศษ 7 ส่วน 9 นั่นเองค่ะนักเรียน ดังนั้นอัตราส่วนของจำนวนนักเรียนหญิง ต่อจำนวนนักเรียนชาย โจทย์เปลี่ยนแล้วนะคะนักเรียน ตอนแรกเป็นอัตราส่วนจำนวนนักเรียนชายต่อจำนวนนักเรียนหญิง ต่อไปเป็นอัตราส่วนนะคะของ นะคะนักเรียนหญิงต่อนักเรียนชายบ้าง ซึ่งนักเรียนหญิงนะเรานับได้คือเท่ากับ 9 ใช่ไหมคะ นักเรียนชายได้เท่ากับ 7 ดังนั้นสามารถเขียนเป็นอัตราส่วนก็คือ 9 ต่อ 7 เพราะโจทย์บอกนักเรียนหญิงต่อนักเรียนชาย เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวเลขที่เป็นนักเรียนหญิงมาก่อนนะคะ 9 ต่อ 7 7 ก็คือจำนวนของนักเรียนชาย เขียนเป็นสัญลักษณ์ก็คือ 9 ต่อ 7 แบบนี้นะคะนักเรียน หรือถ้าเราจะเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนก็จะได้เท่ากับเศษ 9 ส่วน 7 นะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูอัตราส่วนของแคคตัสหรือกระบองเพชรนะคะที่ครูให้ตัวอย่างมา ซึ่งเราทราบความหมายของคำว่าอัตราส่วนไปแล้วใช่ไหมคะ อัตราส่วนก็คือการเขียนแสดงความสัมพันธ์นะคะ แสดงการเปรียบเทียบปริมาณ 2 ปริมาณ ในข้อนี้นะคะ เราจะเขียนอัตราส่วนนะคะ แสดงจำนวนแคคตัสกระถางชมพู เรียนดูโจทย์นะคะ แคคตัสหรือกระบองเพชร กระถางสีชมพู ต่อแคคตัสกระถางสีส้มนะคะนักเรียน สีชมพูต่อสีส้มนะคะ เราก็มานับก่อนนะคะ ว่ามีสีชมพูอยู่เท่าไหร่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แสดงว่ามีแคคตัสกระถางสีชมพูอยู่ 10 กระถาง มาดูกระถางสีส้มบ้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แสดงว่ามีกระถางสีส้มอยู่เท่ากับ 8 ดังนั้นเราต้องเขียนอัตราส่วนนะคะของจำนวนแคคตัสสีชมพูต่อแคคตัสกระถางสีส้ม ดังนั้นสีชมพูกระถางสีชมพูมี 10 ก็จะเขียนได้เป็น 10 ต่อ 8 หรือจะเขียนสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะนักเรียน เราก็อ่านว่า 10 ต่อ 8 เหมือนกัน เขียนเป็นอัตราส่วนได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ก็จะเขียนได้เป็นเศษ 10 ส่วน 8 ค่ะ มาดูต่อไปนะคะ ถ้าเขาไม่ถามสีชมพูต่อสีส้ม แต่เปลี่ยนการถามอัตราส่วนของแคคตัสกระถางสีส้มบ้าง เอาสีส้มมาก่อนนะ สีส้มมาก่อน ต่อแคคตัสกระถางสีชมพูนะคะ ก็จะเขียนสลับกันได้เป็นสีส้มมีเท่าไหร่คะนักเรียน สีส้มมี 8 สีชมพูมีเท่าไหร่คะนักเรียน มี 10 ดังนั้นก็เขียนอัตราส่วนได้เป็น 8 ต่อ 10 หรือเขียนสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เรียกว่า 8 ต่อ 10 หรืออ่านว่า 8 ต่อ 10 เช่นเดียวกันค่ะ เขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้เท่ากับเศษ 8 ส่วน 10 ค่ะ มาดูตัวอย่างในเรื่องของอัตราส่วนข้อต่อไปนะคะนักเรียน จากรูปนะคะทีม A กับทีม B นะคะในการแข่งขันเมื่อเวลาหมดแล้ว พบว่าทีม A ได้สกอร์หรือได้แต้ม 24 แต้ม ทีม B ได้สกอร์หรือแต้มเท่ากับ 28 แต้ม ต่อไปในรูปที่2นะคะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลใช่ไหมคะนักเรียนวอลเลย์บอลชายหาดนะคะเพราะมีคนเล่นแค่2คนเนาะนะคะมีทีมสีฟ้ากับทีมสีแดงนะคะ จะเห็นได้ว่าทีมสีฟ้าได้15คะแนนทีมสีแดงได้12คะแนน เราสามารถเขียนผลนะคะการแข่งขันได้อย่างไรคะ มาดูการแข่งขันบาสเกตบอลก่อนนะคะ การแข่งขันบาสเกตบอลนะคะเราแสดงผลการแข่งขันได้ดังนี้นะคะ เขียนว่า 24 ต่อ 28 แสดงว่าเป็นอัตราส่วนนะทีม A ต่อทีม B นะคะได้ 24 ต่อ 28 หรือจะเขียนสัญลักษณ์นะคะโดยใช้สัญลักษณ์ก็ได้นะคะเขียนได้แบบนี้นะคะ 24 ต่อ 28 ต่อมามาดูการแข่งขันนะคะวอลเลย์บอลบ้างนะการแข่งขันวอลเลย์บอลสามารถเขียนแสดงผลการแข่งขันนะคะทีมสีฟ้าต่อทีมสีแดงได้เท่ากับ 15 ต่อ 12 หรือจะเขียนเป็นสัญลักษณ์นะคะก็อ่านว่า 15 ต่อ 12 เช่นเดียวกันค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะนักเรียน มีรถเข็นอยู่ใช่ไหมคะรถเข็นเนี้ยมีชื่อว่าป้าสาก๋วยเตี๋ยวเลิศรสแสดงว่า รถเข็นนี้เป็นรถขายก๋วยเตี๋ยวนะคะนักเรียน ชื่อร้านป้าสานะคะป้าสาก๋วยเตี๋ยวเลิศรส โดยติดป้ายไว้ว่าก๋วยเตี๋ยวชามละ 25 บาท เกาเหลาชามละ 30 บาท การเขียนอัตราส่วนบอกแล้วว่า เป็นการเขียนแสดงความสัมพันธ์หรือการเปรียบเทียบปริมาณ 2 ปริมาณนะคะ ถ้าปริมาณ 2 ปริมาณนั้นมีหน่วยต่างกัน จะต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ด้วย ในตัวอย่างนี้นะคะหน่วยของ ปริมาณต่างกันต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ด้วยนะคะนักเรียน ตัวอย่างแรกอัตราส่วนของจำนวนก๋วยเตี๋ยวต่อราคา จำนวนก๋วยเตี๋ยวต่ออะไรคะต่อราคา จะเห็นได้ว่า เขาบอกว่า1ชามใช่ไหมคะชามละก็คือ1ชาม1ชามเป็นเงินเท่าไหร่คะนักเรียนเป็นเงิน25บาท แสดงว่าเขียนเป็นอัตราส่วนได้ดังนี้ก็คือ1ชามต่อ25บาท นะคะนักเรียน อัตราส่วนของจำนวนก๋วยเตี๋ยวเป็นชาม ใส่ชามด้วย ต่อราคาราคาเป็นบาทก็ต้องใส่บาทด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะก็จะได้เป็น1ต่อ25ก็คือ1ชามต่อ25บาทนั่นเองนะคะนักเรียน เขียนเป็นสัญลักษณ์ก็ได้1ต่อ25นะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องเขียนนะคะ จำนวนนะคะที่เป็นหน่วยนะคะกำกับไว้ด้วยนะคะ เราอาจจะเขียน1ชามต่อ25บาทแบบนี้หรือเขียนด้านบนว่าอัตราส่วนของจำนวนก๋วยเตี๋ยวเราบอกไปเลยว่าเป็นชาม ต่อราคาราคาเป็นอะไรราคาเป็นบาทเราเขียนไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วข้างล่างเขียนเป็นอัตราส่วนก็จะได้1ต่อ25แบบนี้นะคะเพราะเราบอกหน่วยไว้ด้านบนนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะบอกไว้ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ถ้าด้านบนไม่ได้บอกว่าจำนวนก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไร ราคามีหน่วยเป็นอะไรเราจะต้องมาบอกนะคะตรงที่เราเขียนอัตราส่วนด้วยนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียน การเขียนอัตราส่วนแสดงความสัมพันธ์ของปริมาณ2ปริมาณ ในกรณีที่เป็นไงคะนักเรียนที่มีหน่วยเดียวกัน มีหน่วยเดียวกันนะคะ ไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับไว้นะคะถ้าหน่วยเดียวกันไม่ต้องเขียนหน่วยกำกับไว้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้คืออะไรคะนักเรียน ได้ใช่ไหมคะนักเรียนได้นะคะ เราจะมีหน่วยเป็นอะไรคะได้ ได้ก็จะมีหน่วยเป็นหลอดใช่ไหมคะมีหน่วยเป็นหลอดมีได้ทั้งหมดกี่หลอดคะนักเรียนเนี่ย มีได้ทั้งหมด7หลอดเนาะแบ่งเป็นสีอะไรบ้างนักเรียนแบ่งเป็นสีแดงเท่าไหร่คะ1 2 3แบ่งเป็นสีม่วงเท่าไหร่คะนักเรียน แบ่งเป็นสีม่วง1 2 3 4ดังนั้นในการเขียนอัตราส่วนของจำนวน ได้สีอะไรคะสีแดง ต่อ จำนวนได้สีม่วง ก็จะเขียนเป็นอัตราส่วนได้เท่ากับ3ต่อ4 เห็นไหมคะนักเรียนว่าได้เนี่ยมีหน่วยเดียวกันก็คือเป็นหลอดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีม่วงดังนั้นในการเขียนอัตราส่วนก็ไม่จำเป็นจะต้องเขียนหน่วยคำว่าหลอดลงไปใน3หลอดต่อ4หลอดไม่จำเป็นนะคะเพราะว่ามีหน่วยเดียวกันนะคะนักเรียน นะคะมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างข้อต่อไป เห็นไหมคะนักเรียนว่าเป็นอะไรบ้างคะ เป็นน้ำใช่ไหมคะนักเรียนแต่คนละชนิดกันแต่หน่วยก็เรียกเป็นแก้วเหมือนกันถูกไหมคะเรียกเป็นแก้วเหมือนกันมีน้ำอะไรบ้างมีน้ำชานมนะคะมีชาไข่มุกเผือก ชาไข่มุกเผือกสีม่วง แล้วก็ชาไข่มุกสตรอเบอรี่นะคะจะสีแดงๆนะคะแดงๆส้มๆตรงนี้นะคะ ชาไข่มุกเผือกนะคะมีแก้ว1 2 3 4 5 6นะคะชาไข่มุกเผือกมี6แก้ว ส่วน ชาไข่มุกนะคะสตรอเบอรี่มี1 2 3 4แก้ว ในการเขียนอัตราส่วน จำนวนของชาไข่มุกเผือก ต่อชาไข่มุกสตรอเบอรี่ก็เขียนได้เป็น6ต่อ4ไม่จำเป็นต้องเขียน6แก้วต่อ4แก้วนะคะเพราะว่ามีหน่วยเหมือนกันคือเป็นแก้วเหมือนกันก็เขียนแค่6ต่อ4ค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปนะคะนักเรียน เป็นผัดไทยใช่ไหมคะนักเรียนผัดไทยกุ้งสดนะคะ มาดูซิว่าเขาให้เขียนอัตราส่วนระหว่างอะไรกับอะไรนะคะ โจทย์ให้เขียนอัตราส่วนของจำนวนผัดไทย จำนวนผัดไทย ต่อ ราคา1จาน จำนวนผัดไทยต่อราคานะคะต่อราคาเพราะฉะนั้นจำนวนผัดไทยมีหน่วยเป็นอะไรคะนักเรียนมีหน่วยเป็นจานถูกไหมคะมีหน่วยเป็นจาน ก็จะเขียนเป็นแสดงอัตราส่วนเป็น1จานต่อ50บาท เหตุผลที่เราต้องเขียนคำว่าจานคำว่าบาทไว้เพราะว่า ปริมาณทั้งสองเป็นปริมาณที่มี หน่วยต่างกันนะคะดังนั้นต้องเขียนหน่วยนะคะกำกับไว้ด้วยทุกครั้งนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะนักเรียน จากรูปเห็นไหมคะจำนวนของอะไรคะนั่นน่ะ หมูปิ้งใช่ไหมคะหมูปิ้งหมูปิ้งมีกี่ไม้คะนักเรียน3ไม้ ข้าวเหนียวมีเท่าไหร่คะนักเรียนข้าวเหนียวมีแค่1ห่อถูกไหมคะ1ห่อ ดังนั้นในการเขียนอัตราส่วนนะคะของจำนวนหมูปิ้งต่อข้าวเหนียว จำนวนหมูปิ้งมีเท่าไหร่คะมี3นะคะต่อข้าวเหนียวข้าวเหนียวมี1ห่อนะคะดังนั้นในการเขียนอัตราส่วนก็ต้องเขียนเป็น3ไม้ต่อ1ห่อ เพราะมีหน่วยต่างกันนั่นเองนะคะจำนวนหมูปิ้งหน่วยเป็นไม้ข้าวเหนียวหน่วยเป็นห่อนะคะต้องเขียนนะคะต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ด้วยเพราะว่ามีหน่วยต่างกันนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียน ให้นักเรียนหยิบนะคะหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้มานะคะนักเรียน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยนะคะนักเรียนโดยนักเรียนเปิดไปหน้าที่121ค่ะนักเรียนจะเห็นได้ว่าหน้า121เนี่ยนะคะมีด้วยกันทั้งหมด5ข้อนะคะ ทำทั้งหมด5ข้อเลยนะคะนักเรียนเพราะว่าเป็นการตอบสั้นๆเองนะคะนักเรียน ครูจะยกตัวอย่างให้ดู1ข้อนะคะครูจะยกตัวอย่างข้อที่1ข้อที่1โจทย์บอกว่านะคะ ซื้อถุงเท้า5คู่แถมถุงเท้า1คู่จะเห็นได้ว่าโจทย์ข้อนี้นะคะ หน่วยของสินค้าก็คือถุงเท้ามีหน่วยเดียวกันนะคะก็คือเป็นคู่เหมือนกันดังนั้นในการเขียนอัตราส่วนไม่จำเป็นจะต้องระบุนะคะหน่วยของสินค้านั้นนะคะ นักเรียนก็ตอบเลยเขียนไปนะคะว่าอัตราส่วน ของ ถุงเท้า ที่ซื้อ ต่อ ถุงเท้า ที่แถม นักเรียนก็ไปดูว่าถุงเท้าที่ซื้อ ต้องซื้อกี่คู่คะนักเรียน5คู่ใช่ไหมคะ5คู่ จะได้แถมกี่คู่คะนักเรียนถุงเท้าที่แถมจะแถมกี่คู่คะ1คู่ ดังนั้นนะคะอัตราส่วนก็จะเขียนได้เป็น5ต่อ1 นะคะ นักเรียนจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ 5 ต่อ 1 แบบนี้เลย หรือนักเรียนจะเขียน 5 แล้วเขียนคำว่าต่อ แล้วเขียนเลข 1 ก็มีค่าเท่ากันนะคะ เหมือนกันนะคะ เขียนแบบไหนก็ได้นะคะ เขียนได้ทั้ง2แบบนะคะ นักเรียน พอจะทำได้ไหมคะ ในเรื่องของอัตราส่วนไม่ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนทำข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 เองนะคะ นักเรียนเขียนคำตอบสั้นๆ แบบที่ครูเขียนให้ดูในข้อที่ 1 นี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนครูขอ จบการเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในวันอังคารนะคะ สวัสดีค่ะ